ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตานทังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสีเสปเตติโตไมหังโอโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุโรโทสาเรโพโตจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสานเตเปติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาทิสัญชาตาภาหิราชาตุปาทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาจามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร